มามามาโอ้ย
เต็งสี่เด้อ
บ่มีหรอกสี่
รักษณี
นั่นนะบ่มีสี่เปิดให้หยังซะ
วันนั้นไฮโลตายต่ำเล่นไม่กี่ชั่วโมง
หมด
ไอ้ นั่นอะไอ้
ด้วย
เจ้า
ดวงไหนเจ้าตายหาหมดเลย
นะ ตายตามก็เสร็จแล้ว
อืม
โอ้แล้วเขาแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะแทงอะไรก็ถูกถูกทุกตา
แต่ตามหับสามเปิดก็เจ๊งนะ
ได้ไปบักหลายไหม
นะ
เจ้าลุกอย่างไวเลยวะ
นะ
ก็ไม่ค่อยสิเต็งมันตามจังหมื่นเท่าละหมื่นเท่าละหมื่นเขาให้เต็งไหมหมื่นหนึ่ง
เจงเขาได้ไปเป็นตั้งหลายวันนั้นน่ะ เจ้าลุกแบบว่าโอ้โหหน้าซีดอะทั้งเงินสดทั้งโอนทั้งสารพัดอะเกลี้ยงตับ
อืม
แจกตับ
ยังกลับแล้วบ่
เออไม่กี่ชั่วโมงอะอย่างไวเจ้าเลยบอกสู้ไม่ไหวแทง
เอาอันนั้นแหละเอาของเขาไปเยอะแล้ว
โอ้
เอามาคืนมั้ง
มาแทงไปแล้วบอกฮะ สองสี่ อันนี้ก็
ตัวนี้เจ้า
โอ้ของขวัญสัมผัสตัวนี้
โอ้ อ่ะมึงก่อนนะ
จำได้ดิ จำของไปของมัน
สี่สาม
นะ
ห้า
อืม
3 4 5
สามสี่ห้าเลย
ได้ห้าสามว่ะ
สเตทกลางเลย
สติกลางเลย กินเดีย ไม่มี2 3 4 3 4 5 2,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5,000 1 2 3 4 5โอ้ โอ้
อืม
ได้เยอะกว่าคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เรียบร้อย เปิดมาก็3 4 5ได้เลย
อืม
อืม
ท่านไปขายยาวอยู่จังสันนะ เรียนเท่าเดียวก็เป็นออกมันต้องมีเธอสองเธอสามเธอสี่เธอห้าไปเรื่อยเนาะ ก็คืองานบัตรเป็นไปขายยาวเดี๋ยวงานบัตรเดือดจบ
มาแต่จบไปเจอ เดินน้อยๆเดินน้อยๆ
น้อยๆเดี๋ยวนะ
มา ตานี่ ตานี่บุกแล้ว
บุกเราอ่ะ
บุกแล้วสาม สามเอียวเลย หกก็มีแล้ว
หาไป
ห้าใบใส่สี่สาม
ลงไป
สองใบใส่ห้าสาม สี่ห้าหกมา
10ใบ
หกว่ามีแล้ว
โอ้แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
653 พอดีเป๊ะเลย เอาดีหน่อย
เอียว
เปิดดู
เบิ่งเด้อ ห้า สี่เอียวโอ้
สี่ห้าหก
5 4เอี่ยว
สามบ่มี เซ็ง
เรียบร้อย
ตามเอียวตาม
เลยมาเลย
3กับบ่มีเบิดอ่ะ
สามบ่มี บ่ได้เลยข่อย
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะสี่ห้าหก
โอเค
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่
สู้มาให้
10,000 ดอลลาร์
10,000ตามหมื่นนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
5 4เอี่ยว
หามาดีเนาะ
อืม แต่นี้สิมาหลายเม็ดหา อืมเต็งต่ำบ่ ขึ้นเต็งหา
โอ้ เอาสุดขามให้
ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ วิ่งหาอย่างเดียวเลยตอนนี้ ห้าสี่
หาตัง
สเตทกลางดูสามสี่ห้า หกโอ้อันตรายว่ะหกบ่เอาหรอกเอาต่ำ
อิหยังอันนี้
สามสี่ห้า
3 4 5
ต่ำ เต็งสอง หกห้าสองหกห้าสาม
อ่ะ
<laughs> บ่มีต่ำหรอก
แต่642นี่ล่ะ
หกหก
เห็นบ่
สาม
บอกแล้ว
ได้หกสูงเต็งสูงหกสาม
เรียบร้อย
หกอันตรายยังวะ
ไม่มีหา
เอ
กิ้นเดียว
ยขึ้นมาเต็งสองแฮวะคือบ่เต็งสามไอ้บ่เต็งหกวะ
หก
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 สามเอาไปให้
สาม
สาม
ยังน่ะ
เดี๋ยว
หกใบเนี่ย
เอาไปนับเอาไปนับ
เดี๋ยวมานับ 1 2
เอาไปนับบ่
บอกว่าไฮโลมันบ่ต่ำว่าเอาขึ้นมาใส่สองเห็นยังวะ
3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
นะลงมาออก
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยจะคือบ่แทงสูง
สูงแล้วข่อยมักหาข่อยบ่ได้มักหก
หนึ่งสองสาม
โอ้
หกข่อยย้านมันมาอยู่แต่มันมาอีหลี
สี่ 11
ไปสิกล้าเขา
แล้วเอาไปเต็งสองทำไม
เออ
คือไปเต็งหกโลด
2 23 24 25 26
เออนะน่าจะกันไว้เนาะ
เออก็ยังพูดอยู่ว่า 653
9 30
เออว่า653 652อยู่
อันนี้ 30,000เต็งหก
เต็งหกโอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เราไม่ได้เต็งหก เราเต็งสูง
โอ้เต็งสูง
เต็งสูง
เต็งสูงก็หกสูง
อ่ะซ่อมอีก 5,000อ่ะทั้งนั้นนะ
อืม
อันนี้
ทั้งเต็งหกทั้งอันนั้นโอ้ทั้งเต็งสูงทั้งหกสูง
โอเค
หกสูงห้าใบก็ได้หมื่น
ใช่หกสูงห้า
เรียบร้อยยัง
ได้ 15,000 15,000กับอีก 20,000
เป็น 35,000
เออ เนี่ยจังสีจังต่ำหน้าสี่เอี่ยว
เห็นปะ
ชอบอันนี้
หาสี่เอี่ยวเลย
ออกมาเนี่ยก็เต็มเต็มเลยจะมือนี่
น่าเสียดิ
อืม
มัน55นี่ตี
หาหาก็กินไปติ คิดว่ามันบ่สูงหรอกมันสิลงต่ำ
อันนั้นเต็มยัง
ไม่เต็มหรอ
ลงไปเลย
ยังลง 10ใบลง10,000
กวางเลย
อ๋อ โอ้อันนี้มาอ่ะติดนี่หน่อย
หกเอาหกมาดู หกเอี่ยว
หกเอียว อ่ะ
ใช้ต่ำสามเลย สี่
ก็ยังบอกกองหกกองต่ำแล้วไม่มีใจค่ะ
หกใบใช้ต่ำสาม
เอา เอาตรงไหนยากไม่ยาก
ไม่ยาก
เปิดดูสิ
ไม่เคยเล่นน้ำกันหา
อืมก็มา
หาสองหาเอียวหาตั้งคนตัวเดียวกัน
เอาเบิ่งเด้อ
ดินจะเปิดดินได้ยัง
สี่สี่สาม 11เออเราถูกสี่สาม
โอ้ยมา 11 ตายเอ
11 11
อ เซ็งเลยวะ
เสียงเถอะ
เซ็งที่ชีวิต
สี่สี่สาม
ไฟยังไม่ติดใช่ไหม เอาอันนี้ยังถือของเพิ่นอยู่
ถูกตัวห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เห็นสี่กับสามเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่อีกคือเก่าอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยอะมากก็สิได้เงินเตะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้า นึกว่าสิเป็นสี่สี่อย่างติ
สายยิ่งแดงนะ เขย่าดีแท้เจน
ยังเสาอยู่ ยังหัวค่ำอยู่ ลึกๆก่อน อย่าเผลอ
อืมตาเนี่ยสี่อยู่อีกคือเก่าอยู่ สี่สามก่อนเลยตาเนี่ย เต็งหนึ่ง
อืมจากนี่เก้าสามอื่นทิ้งตังค์ไว้ให้
เต็งสาม เต็งสูงหมดเนี่ย
เป็นสูงหกสูง
เต็งสี่
หกสาม
หกสามบ่
อืม ยังมีตังค์ให้เล่นอยู่
อ่ะจะมือเบิ่งนะฟัง เนี่ยส่วนนี้ไม่เอาหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ไม่เอา ยันมาสามสี่ห้า ตรงนั้นเอาเบิดเลยพวกเนี่ย หกสามห้าสองหกห้าเต็งหกหกสูง
อืม
หกสอง
สอง
มาผ่าปาก
อืม
ผ่าปากตัวเต็งเต็งต่ำนะ
โอเค
ตัวเต็งหกอะมาเต็งต่ำเต็งต่ำผ่าปากเปิด
สี่สี่สอง
เนี่ยเห็นบ่ โอ
เรียบ้ร้อย
ว่าแล้ว บอกว่ามีสี่
ตั้งแต่เต็งต่ำ
บอกว่ามีสี่
เดือนหนึ่งกับสี่สี่สามสี่สี่สี่สอง
ยิ่งแดงคือเก่าก็ดีแล้วนะงั้น
เออ
ผ่าปากเกียงตับแล้วค่อย
เดี๋ยวเต็งต่ำเตะ
เต็งต่ำเต็งสี่เด้
โอ้ ระเบิดเต็ม ที่สองดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียบร้อย
สีมาดีเนาะสีนี่
อืม ชี้มาดีขนาดเลย เต็งสี่บาทเนี่ย
อืมบ่มีดอกสูง กันมาหากับสองประมาณนี้แหละ อืม ทำสอง ลองดูหก หาไปเด้อ
จ้ะ
ไปหาสอง หาไป หาสองสองเอียวซ้ำกัน หาสองเอียว
อืม
หกสองอันตรายอยู่
6 3 5
เออ หกสามนี่เอา
5ใบ
เกี่ยวกับสองนี่ว่าเอาสี่สองดู เอาเปิด
5 4 4ไปจ้ะ
โอ้หามรบกวนหมด
ห้า
นี่หาสามเอียวแม่นบ่เนี่ย
ห้าสามเอียว โอ้ห้าสามมาลงมาลงสอง
ไม่แบ่งลง
นี่
นี่
สามเอี่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เลขต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาถึกทางแต่ว่าตดบ่ถือว่ะ
เลขสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปเต็งหา อ้าว
เจ้ามาแต่หารบ่
แม่น
สามเอี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ผู้ใดมาแท้
เดี๋ยวผู้เดียวแล้ว
ผู้เดียวบ่ไปผู้เดียว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้พูดจะเจ็บคอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เรียบร้อย
อ่ะสามเอียวออกดีเนาะ
นี่เหรอ
นี่บ่ได้
นี่ไปแล้ววันนี้
เต็งหกเบิ่งกันนะคานมาหกตานี่
ติงห้าบัดนี้
หกสอง
สี่เอียวมาลงเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
6,000
6,000หกสูงหกเอียวหกสอง ตกกันแล้วนี่หกสูง ยันมาหกสองเอียวหลายกว่า
หกสาม
หกสาม สามสี่ห้าบ่
อืม เดี๋ยวสิเอาให้หมด
เออ
5 16 7 18 19 20
อืม
อันนี้14ใบอันนี้5ใบ
เอาละได้โอกาสออกตัวเริ่มบัดตัวนี้สามสี่ห้านี่ อยู่เอียวเดียวได้บ่เจ๊
ได้
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจังใดก็บ่เสียแล้วว่าหกสูงกับตำเอียวเนี่ยเอ้า มาอยู่ตำเอียวแล้วบัด
จะออกจากแต่11ให้โลแต่ละดิ
11ก็สร้างนี่มีหกเอียวกันไว้อยู่นี่
ต่ำแต่มันบ่มีเอี่ยว
โอ้ยบ่มีจังใด
หกสี่สาม
เห็นบ่
64 63 หกสูง
โอ้ยข้อยขาดทุนตัวนี้โอ้กลับมาใส่ตำเอียว
สามสี่ห้า20ใบหกสูง
20ใบบ่มีปัญหาบ่ใส่ปัญหา
หกสูงหกสี่
อันนี้หกสี่
หกสี่
หกห้า
ไปเสียตัว
ไม่ใช่ปัญหาครับ
เอ้า
เอาละนับแล้วนั่น เพิ่นเอาขึ้นไปใส่
เนี่ย
อันนี้ไว้แล้ว
20,000ขอจอลง20,000ได้บ่เออขอจอลง10,000บ่เต็งหกนะ
เต็งหก
มาจากเต็งสูงอ่ะ 10,000
บ่นี่เต็งสูงอยู่นี่
อ๋อ
เต็งหกข่อย
10,000ของข่อยจากเต็งสี่ไปอีก10,000เป็น20,000
หกสองห้าสี่
หกสองกินไปหาสี่กินไปไม่มีหาหรอก
เรียบร้อยที่ผ่าน
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดกับหกเป็น14,000 14,000 ได้หกสูงอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
14,000
แล้วก็เต็งสูงไอ้หกอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้บ่ได้บ่เสียกันเด้อเต็ง
หนึ่ง
อันนี้
สี่
สอง
ขอยากเต็งสูงเพิ่นมา
ก็เต็งสี่กับเต็งหกเจ้าอันเด้
สามสี่ห้า
เออบัดแต่เขาสิได้เสียตั้งแต่อัน
บ่ได้บ่เสียกัน
ตัวเขายากลงมานี่เห็นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่น
สามสี่ห้า
อันนี้เอามาให้ของเต็งสูงเลยใช่ไหม
แม่น
หกสาม
อีก หกสามอีกเท่าไหร่หกใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามาลงตำเอียวเสยว่ะสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่เหลือหยังข้อย
อันนี้หกสูงห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยว
บ่ของเพิ่นห้าใบ
ของเพิ่นบ่
เออ
จ้ะ
เก้าสิบอ่ะหกสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 แม่น14ใบ
ของข่อย 14 ใบ
หนึ่งสอง
6 4 3 ปีนี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14
เดี๋ยว อันนี้ เต็งหก10,000ใน20,000เนาะข่อยเอานี่20,000เนาะเนี่ยข่อยก็ซ่อมตีขึ้นตัวสั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเนี่ยตีขึ้นให้20,000ไอ้20,000ของข่อยเนี่ยเอามารวมนี่เป็น40,000ถูกต้องบ่ไอ้สี่กับหกเนี่ยบ่ได้กัน
จ้าไว้ได้จากกระสอบของตัว
เพราะว่าแต่ข่อยยังอยู่นี่มา20,000ซึ่งนี่ข่อยต้องเสียเบิดบ่บ่คือจั่งใด
เออว่ะ
เจ้ายักเต็งสี่ข่อยไปใส่เต็งหกแม่นบ่
อ๋อมันบ่ได้บ่เสียมันบ่ได้บ่เสียมันคืนทุนกัน
แล้ววันนี้ข่อยก็เลยยักเต็งหกอยู่นี่20,000มาใส่เต็งห้า
ก็
แต่อยากเตือนซีเราเขาได้กินเจ้า
เออมันบ่ได้บ่เสีย
มันบ่ได้ไปเสียกันบัดนี้ข่อยเลยมาเสียตัวนี้คืนหมดบ่บ่ข่อยเอาอยู่นี่20,000มาใส่เต็งห้าคือข่อยขาดเลยแหม จั่งใด
อ๋อเจ้าเสียทุนเจ้าแม่นบ่เนี่ย
เออ ข่อยก็บ่ต้องได้คืนบ่บ่ เนี่ย
บ่แม่นก็นี่ล่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้ก็หายกันดิสะเนาะ
เดี๋ยวบ่แม่น ข่อยเอาเต็งสี่ไปเต็งหก
เอา หกมาใส่
อืมก็บ่ได้ไปเสียกัน
ข่อยก็เสียคืนมาให้เจ้าข่อยเสียนี่เจ้ามานี่
อืมสอง
เจ้าเสียทุนเจ้า
เสียทุนก็ไปหาย
อืม
เอาสิ
กับน่ะ
ไอ้
3 4 5
ข่อยได้เจ้าตีขึ้นมาให้ข่อยมีแค่หมื่นเดียวเป็น20,000 รวมทุนอันนี้ข่อยเสีย 40,000ก็นี่ดิมันก็ถือกันตัว
แม่ ก็สองมาหมื่นเนี่ย เออก็ถูก คืออ๋อเจ้าจังเจ้าก็จังไดเจ้าก็ต้องได้ซ่อมคือก่อนบ่เออโอเค
ข่อยจ่าย 20,000ไปเออข่อยจ่ายไป 20,000
ข่อยนึกว่าข่อย บ่ได้
บ่บ่บ่เจ้า แค่ทุนเจ้านี่เจ้าบ่ได้ตีขึ้นซื่อๆสี่มาอีกแล้วสองเม็ดพุ่น
เราก็แข็งแรงเลยเนาะ
ลองเบิ่งได้ไหม
แบบว่าเขาอยู่จนแจ้งจนหุ่งแล้วเขาบ่เมื่อยนะ
ชินแล้วบ่
ชินแล้วตัว
ชินไม่ชินก็ต้องปรับตัวให้ชินนะจ๊ะ
เออ
ปรับกับปรับได้
อยากเล่นเราก็ต้องอดทน
ปรับกับปรับมันลุกบ่ขึ้นนี่แหละเรื่อง แต่ข้อยเฮ็ดงานบ้าน ข้อยหยุดเลยเดือนหนึ่งเฮ็ดงานอยู่ประมาณ10กว่ามื้อหรือ20นี่แหละแต่ว่า
เต็งห้าบ่ เต็งสี่โลด
เราก็ป่วยเนาะก็ป่วยนั่นน่ะสิขานั่นลาแต่งาน
ใส่สี่สอง
ลุกบ่ขึ้น
จำนี่ล่ะ
หาเอียว
เอี่ยวบ่มีดอก หกใบเนาะใส่สี่สามเนี่ยอย่าออกนะสี่สี่สามถือข่อยเด้
หา หาตำ
เออ
อันนี้หาเอี่ยวเนาะ
แม่นหาเอียวก็หาตำแม่น
อันนี้หาต่ำแม่นบ่ อืม
ห้าสามเอียวที่เราเนี่ย
อืมข่อยว่ามันมีสี่นะอืมกันให้เปิด
ยัดไป
สี่ห้าหกบ่จ้ะ
สี่ สี่มาแล้วตัวหนึ่งอ่ะสี่
ห้า
ห้า
เอียวสี่
เอียวสี่
สี่
ห้าสี่เลย
หาตำหาเอียว
โอ้โดนหาตามหาเอี่ยว
เต็งห้า
โอ้จ่ายหนักเลย
เป็นหยัง ข้อยก็ ซ้ำสมดอกหนึ่งเพิ่นเอาข้อยเอาหาสามมาใส่หาสี่
จ่ายอย่างหนักเลยสัน
ข้อยซ่อมข้อยซ่อมก็ซ่อมแค่หาต่ำเท่านั้นล่ะหาเอี่ยวก็เอาไปโลดตัวนั้น
มัน
หา
หนึ่ง
สิใส่
สี่
สองสามสี่ห้าหก
นี่อยู่เด้เขาจะออกหาสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหาก็เอาไปเลย
อ่ะเต็งต่ำ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้กันทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000แล้วมั้ง
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เจ้าจ่ายเทื่อละแผลไปโลด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เต็งหาไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงดีเนาะ หนึ่งสองสาม
อยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปหาต่ำไปก่อนเลยเดี๋ยวข้อยจะจ่ายหาเอี่ยวให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
อันนี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
30,000แล้วเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่หาเอี่ยว
เรียบร้อย
อืม